เสียดายรูดเลย
เปิดเน็ตให้หน่อย
เปิดแล้ว
มันไหลลงไปได้ไงลุง
อืม
ก็ นี่มันขยับโต๊ะไง
ฮะ
ไอ้อีนี่มันจะนั่งอ่ะ
นี่นี่นี่
ไม่ขยับได้ไงอ่ะ อีนี่มันนั่งไม่ได้
เอา
พอแล้ว
ไอ้ไม้เต็มมือโอ๊ย
เอาช้อนเนี่ยกิน อื้อหืออร่อย
ตาม เขาลำลือ
ไม่มีใครสนใจหรอก
อร่อย
นี่ไปแบบกรอกเอาขวดอะไรกรอกน้ำมา
เออ
อร่อย
แซ่บนะ
ความจริงแล้วมันก็อยากกินขนมจีนกันใช่ไหมรู้
แต่ อยากเติมน้ำปลาอยู่
ใช่น้ำปลาตั้งอยู่ข้างๆ
ก็อืมกินจะหมดแล้วถึงเห็นขวดน้ำปลา
เธอไม่เห็นน้ำปลาเหรอเราเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
บัวหนูก็เห็น
กูซดกินเอาเลยอะเงิน
อืม หวานตัดขา